นี่คือโซ่ เลื่อยโซ่มือถือครับ นี่คือเลื่อยโซ่มือถือนะครับ เราจะ ใช้หนังสติ๊กยิงเส้นเอ็นนะครับ บน กิ่งไม้นะครับ ประมาณ10 เมตรนะครับ เพื่อจะไปเลื่อยกิ่งไม้ตอนนี้มันล้ำหลังคาบ้านมาแล้วครับ มันไม่ใช่ที่ของเรานะครับ ที่ของคนอื่นเขา เราจะตัดกิ่งไม้ครับ โดยหนังสติ๊กยิงเส้นเอ็นแล้วก็ ดึงเอาเลื่อยนี้ขึ้นไปคล้องที่กิ่งไม้นะครับ จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยลองดูนะครับ โซ่เลื่อยมือถือนะครับ ความสูง10 เมตร ประมาณนี้นะครับ ลองดูครับ ตอนนี้ก็ใช้หนังสติ๊กยิงเส้นเอ็นไปแล้วนะครับ ยิงเส้นเอ็นขึ้นไปบนกิ่งไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องไป ก้อนหินมันลงไม่ลงต้องเอาไม้ไปเกี่ยวครับ ยิงเส้นเอ็นไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเอาเชือกมาผูกปลายเส้นเอ็นนี่นะครับ เอาเชือกไปผูกปลายเส้นเอ็นแล้วจะชักลอกนะครับ เลื่อย โซ่ขึ้นไปนะครับ นี่ครับจะชักลอกเลื่อยโซ่ขึ้นไปเกี่ยว บนกิ่งไม้นะครับ เราจะเลื่อยนะครับ ใช้มือเลื่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้เส้นเอ็น ถูกยิงไปแล้วครับ นะครับถูกยิงไปแล้วนะครับ บนกิ่งไม้ครับ ใช้หนังสติ๊กนะครับ หนังสติ๊กผูกใส่ก้อนหินนะครับ ผูกเส้นเอ็นนะครับ แล้วก็ยิงขึ้นไปนะครับ10 เมตร ตอนนี้ไปค้างอยู่บน กิ่งไม้เรียบร้อยนะครับ เราต้องหาไม้ไปเกี่ยวเอาก้อนหินลงมาผูกเชือกก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ก้อนหินที่เรายิงขึ้นไปแล้วครับ พร้อมกับเส้นเอ็นนะครับ นู่น ครับเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นสีขาว เราก็จะมัดกับปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งปลายอีกด้านหนึ่งเราก็นี่ครับ ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งครับ เชือกนี้เป็นเชือกลูกเสือนะครับ ยาว20 เมตรนะครับ8 มิล ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเราก็ผูกเลื่อยไว้แล้วนะครับ เราก็จะดึง เราก็จะเอา เชือกนะครับ มัดไป ด้านนี้นะครับแล้วดึงขึ้นไปนะครับ มัดไปอีกด้านหนึ่งแล้วดึงขึ้นไป ให้วนกลับลงมามัด อีกด้านหนึ่งของโซ่นะครับ ใช้เชือกลากขึ้นไปแล้วก็ดึงวนลงมานะครับแล้วก็มัดอีกปลายอีกด้านหนึ่งของเชือก มันจะเป็นลักษณะวงกลมนะครับ เอาไว้ เลื่อยกิ่งไม้ครับ ตอนนี้เชือกสีแดงขึ้นไปแล้วนะครับ กลัวแต่มันไป พันเครือไม้นะครับขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เชือกก็ ย้อนกลับมาแล้วนะครับ เชือกย้อนกลับมาแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เชือกมาสองด้านแล้วนะครับ เราก็จะเอามาผูกกับ โซ่มืออีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อชักลอกโซ่ เลื่อยโซ่ขึ้นไป เลื่อยกิ่งไม้นะครับข้างบน มันโน้นครับได้มาเชือกมาแล้วครับ ยังเหลือแต่ขึ้นไป ให้โซ่ขึ้นไปคล้องอยู่กิ่งไม้อย่างนี้นะครับ ให้โซ่ไปคล้องอยู่กิ่งไม้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อยครับ ดึง ข้างสลับกันไปสลับกันมานะครับเพื่อให้กิ่งไม้มันขาด นี่ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะต้องไปเกี่ยวกิ่งไม้อย่างนี้นะครับ ถ้าเลื่อยเสร็จก็ถ้ากิ่งไม้มันจะหักก็รีบหลบนะครับ เพราะว่า มันก็ใหญ่พอสมควรนะครับมันอยู่ตรงหัวพอดี ตอนนี้เลื่อยก็ไปคล้องที่กิ่งไม้แล้วนะครับ ก็ทำการดึงเลือกนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ เพื่อให้กิ่งไม้มันหัก ตอนนี้มันล้ำหลังคาบ้านไปแล้วครับ นี่ไม่ใช่ที่ของเราด้วยครับ ก็ขออนุญาตเขาไว้ จะตัด โอเคนะครับ ลองดูครับ จะได้ผลไหม เลื่อยโซ่มือถือครับ ใช้เลื่อย โซ่มือนะครับ ยิง ใช้เส้นเอ็นยิงก้อนหินขึ้นไปบนกิ่งไม้นะครับ บนกิ่งไม้นู่น ประมาณ10 เมตรครับใช้เชือกลูกเสือ20 เมตรนะครับ แล้วก็ผูกด้วยเสื้อโซ่มือนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลื่อยกิ่งไม้ ใช้ก้อนหินผูกเส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นแล้วก็หนังสติ๊กยิงขึ้นไป พาดบนกิ่งไม้นะครับแล้วก็ใช้ เชือกลูกเสือผูกหัวท้ายของโซ่แล้วก็ ดึงขึ้นไปพัน ไปรอบบนกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ชักลอก เลื่อยนะครับ สำเร็จไปหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ ใช้ เชือกลูกเสือครับ20 เมตร เลื่อยอยู่ข้างบน นี่ครับ ลงมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โดนกิ่งไม้เบียด งอไปนิดหน่อยนะครับนี่ครับคือ โซ่ เลื่อยโซ่มือครับ สงสัยตอนกิ่งไม้มันหัก มันเลย ถ้าให้ดีนะครับเป็นแบบ ไม่มีข้อดีที่สุดนะครับ อันนี้มันจะ ติดนะฮะ ถ้าจะซื้อก็ ตัวนี้อยู่ที่290 บาทนะครับ ถ้าเป็น ธรรมดา ถ้ากิ่งไม่ต่ำไม่สูงเกินไปนะครับก็คงจะดีนะครับ อันนี้พอกิ่งสูงขึ้นไปแล้วมัน เวลาไปพาดกิ่งไม้แล้วมันไม่อยู่ในแนว นี้นะครับ มันจะอยู่ในแนวนอนอย่างนี้นะครับ ทำให้โซ่นั้นขาด อันนี้ก็ต่อ2 ทีแล้วครับนี่ครับ นี่คือรอยต่อครับ ตัดหัวตะโพออกแล้วก็มาใช้ค้อน ตีกับเหล็กนะครับ มันขาดนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ เลื่อยโซ่มือถือ ตัดกิ่งไม้10 เมตรครับ เชือกลูกเสือนี่สุดพอดีครับ20 เมตร ทบครึ่งก็10 เมตรพอดีครับ นะครับ เชือกลูกเสือเส้นหนึ่งก็20 เมตร150 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ประโยชน์ได้จากเชือกลูกเสือโซ่เลื่อยมือ โซ่เลื่อยมือถือนะครับ ตัดกิ่งไม้10 เมตรนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับ ตัดกิ่งไม้ด้วยโซ่เลื่อยมือถือครับ10 เมตร ความสูง10 เมตรครับ